มีรสหวานนิดๆแล้วก็เผ็ดนะคะเนาะอร่อย อร่อยมากๆเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ลูกชิ้น ลูกใหญ่ๆเด้งๆ อร่อยมากนะคะ อร่อยมากนะคะ พริก บ้านเราเรียกว่าพริกจี่นะคะเนาะพริกสด พริกสดเม็ดอ่อนๆ พริก บ้านเราเรียกว่าพริกจี่นะคะเนาะพริกสด พริกสดเม็ดอ่อนๆ อร่อยมากนะคะ ถั่วงอกสดๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยๆของเรานะคะ ก็ฝนตกนะคะเนาะฝนตกรินๆเราก็จะกิน ก๋วยเตี๋ยวอร่อย นะคะส่งถึงที่อีก ตอนนี้เราไม่ได้ไปนั่งกินที่ร้านนะคะ ก็มีบริการส่งถึงที่ด้วย อร่อยมากๆเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แล้วก็มี พริก พริก พริกจีนะคะเนาะนี่เลยนะคะเนาะ ใส่ลงไป อืม อืม มาทานด้วยกันนะคะ อืม ลูกชิ้น ลูกใหญ่ๆเด้งๆ อร่อยมากๆเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เข้ากันดีมากๆเลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ มีรสหวานนิดๆแล้วก็เผ็ดนะคะเนาะอร่อย นะคะส่งถึงที่อีก ตอนนี้เราไม่ได้ไปนั่งกินที่ร้านนะคะ ก็มีบริการส่งถึงที่ด้วย ก๋วยเตี๋ยวกันนะคะเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็มีผักด้วยนะคะตอนนี้ผักของเราจานใหญ่ด้วยนะคะเนาะ มีทั้งหัวละพา ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยของเรานะคะ ก็ฝนตกนะคะเนาะฝนตกรินรินเราก็จะกิน ก๋วยเตี๋ยวอร่อย เพราะว่าเป็นร้านโปรดของเรานะคะเนาะเป็นร้าน creator เราก็ไปอุดหนุน creator ของเราวันนี้นะคะเนาะ อร่อยด้วยมาทานด้วยกันนะคะ นะคะส่งถึงที่อีก ตอนนี้เราไม่ได้ไปนั่งกินที่ร้านนะคะ ก็มีบริการส่งถึงที่ด้วย เข้ากันดีมากๆเลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวกันนะคะเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็มีผักด้วยนะคะตอนนี้ผักของเราจานใหญ่ด้วยนะคะเนาะ มีทั้งหัวละพา ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยของเรานะคะ ก็ฝนตกนะคะเนาะฝนตกรินรินเราก็จะกิน ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยของเรานะคะ ก็ฝนตกนะคะเนาะฝนตกรินรินเราก็จะกิน ก๋วยเตี๋ยวอร่อย เขาบอกว่า แล้วก็มี พริก พริก พริกจีนะคะเนาะนี่เลยนะคะเนาะ ใส่ลงไป มาทานด้วยกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยของเรานะคะ ก็ฝนตกนะคะเนาะฝนตกรินรินเราก็จะกิน ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ถั่วงอกสดๆนะคะ ลูกชิ้น ลูกใหญ่ๆเด้งๆ อืม อร่อยมากนะคะ พริก บ้านเราเรียกว่าพริกจี่นะคะเนาะพริกสด พริกสดเม็ดอ่อนๆก๋วยเตี๋ยวกันนะคะเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็มีผักด้วยนะคะตอนนี้ผักของเราจานใหญ่ด้วยนะคะเนาะ มีทั้งหัวละพาพริกย่างหรือว่าพริกจี อยากจะบอกว่าอร่อยมาก อร่อยมากๆเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยแล้วก็สดนะคะ ลูกชิ้นก็เด้งๆ นำไปย่างไฟหอมๆรับประทานกับก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอร่อย จะบอกว่า อืม มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อร่อย นะคะ อืม เข้ากันดีมากๆเลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ พริกย่างหรือว่าพริกจี อยากจะบอกว่าอร่อยมาก เพราะว่าเป็นร้านโปรดของเราเนาะเป็นร้าน creator เราก็ไปอุดหนุน creator ของเราวันนี้นะคะเนาะ อร่อยด้วย จะบอกว่า อร่อยมากนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยๆของเรานะคะ ก็ฝนตกนะคะเนาะฝนตกรินรินเราก็จะกิน ก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วก็มี พริก พริก พริกจีนะคะเนาะนี่เลยนะคะเนาะ ใส่ลงไป เพราะว่าเป็นร้านโปรดของเราเนาะเป็นร้าน creator เราก็ไปอุดหนุน creator ของเราวันนี้นะคะเนาะอร่อยด้วย อร่อยมากนะคะ แล้วก็มี พริก พริก พริกจีนะคะเนาะนี่เลยนะคะเนาะ ใส่ลงไป อร่อยมากนะคะ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยแล้วก็สดนะคะ ลูกชิ้นก็เด้งๆ เพราะว่าเป็นร้านโปรดของเราเนาะเป็นร้าน creator เราก็ไปอุดหนุน creator ของเราวันนี้นะคะเนาะ อร่อยด้วย